ลายแรกนะคะที่เราจะปักกันนะคะเป็นลายเต็นท์นะคะ มันจะมีเป็นแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ เดี๋ยวค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะนับนะคะจากแถวที่หนึ่งนะคะ ไปแถวที่สองในช่องที่สองนะคะ แล้วก็ปักขึ้นนะคะ อันนี้เราจะปักจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วเราก็จับปลายไหมไว้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ปักลง ในช่องที่หนึ่ง นะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำช่องถัดมานะคะ พยายามทำให้ทับเส้นไหมด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ไหมเอ่อมันแน่นนะนะคะ ไม่หลุด นะคะ ลักษณะก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ ช่องถัดไปนะคะ เราก็จะเริ่มถักจากล่างขึ้นบน นะคะ นะคะ จากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบน เราจะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมว่า สอดไหมสอดด้ายอะค่ะ ให้ทับ ไหมด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันแน่นนะคะ นะคะ พอช่องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวใหม่ นะคะ วิธีขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็จะ เริ่มจาก บนนะคะ ก็คือนับจากแถวที่สองนะคะ ช่องที่สอง นะคะ แล้วก็ขึ้น นะคะ คือเราจะเริ่มจากบนลงล่าง นะคะ เราเริ่มจากบนลงล่าง นะคะ เราเริ่มแล้วก็เริ่มจาก บนลงล่างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น แบบเต็นท์ที่เป็นแนวนอนนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์แบบแนวนอน นะคะ ลองปักกันดูนะคะ ลายพื้นฐานอันแรกจะไม่ยากนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะมาแนะนำลายพื้นฐานอันที่สองกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ